คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีมือปืนนิรนามคนหนึ่งนะครับเข้าไปสาดกระสุนลอดใต้ลูกกรงบ้านนะครับถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เขากำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่ 9 คนนี่นะครับหนึ่งในนั้นเป็นนักเรียนอุเทนบาดเจ็บและก็อีกคนหนึ่งนะครับเป็นนักศึกษาหอการค้าเสียชีวิตคาที่เลย นะครับเหตุการณ์นี้ ที่มีการซุ่มยิงกันเนี่ยเกิดขึ้นในซอยสุขุมวิท 23 หรือว่าซอยกันตบุตรนะครับในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการซึ่งคนร้ายนี่นะครับมาในความมืดเลยนะครับมาคนเดียวแล้วก็ ใช้อาวุธปืนเนี่ย ลอดรั้วลูกกรงบ้านแล้วก็ยิงเข้าไป ปรากฏว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เป็นลูกชายเจ้าของบ้านหลังนี้เขากำลังนั่งเล่นเกม PRV กันอยู่ด้วยขออภัยนะครับ POV นะฮะนั่งเล่นเกมกันอยู่ แล้วก็กระเจิงเลย นี่นะฮะแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าจำหน้าคนร้ายไม่ได้เลยนะครับสาเหตุเบื้องต้นนั้นวันนี้ได้ลงไปตรวจสอบนะครับเพราะว่าบ้านเกิดเหตุนั้นมีนายสนธยา บุญสังบุญนาคนะครับเป็นเจ้าของบ้านนายสนธยานี่บอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยมีเด็กวัยรุ่น9คนหนึ่งในนั้นมีลูกชายของตนร่วมอยู่ด้วยก็นั่งเล่นเกมกันตามประสาวัยรุ่นเด็กกลุ่มนี้ไม่เคยมีเรื่องกับใครเพราะปกติก็จะมานั่งเล่นเกมมือถือที่บ้านเป็นประจำอยู่แล้วเหตุนี้เกิดสักประมาณ4 ทุ่มกว่าๆของวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมาคาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็น คู่อริต่างสถาบันกันเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้บางคนเคยเรียนที่นั่นส่วนบางคนก็ไม่ได้เรียนแล้วแต่คนเสียชีวิตเป็นรุ่นพี่ที่หอการค้าซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลยลูกชายของคุณสนธยานี่นะยังบอกว่าคนร้ายเนี่ยมาคนเดียว มาในความมืดเลยแล้วก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงรอดรั้วบ้านเข้ามาหลายนัดเลย ก็เรียกว่าวงแตกเลยนะครับ
ก็6-7คนนะคะเขานั่งเล่นเกมโทรศัพท์
นั่งทำอะไร
คือก้มหน้าเล่นเกมโทรศัพท์กันอยู่ นั่งกระจายไปตรงนี้3คนตรงนี้คนนึงแล้วก็มี ลูกชายนั่งตรงนี้บนหลังมอเตอร์ไซค์มันจะมีมอเตอร์ไซค์จอด
ครับ
ลูกชายนั่งอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์ นั่งกดเล่นเกมกันทุกคนเลยค่ะคือทุกคนไม่ได้สนใจอะไรเลย เล่นโทรศัพท์เล่นเกมประมาณ4 ทุ่มกว่าๆคือแม่ก็จะเคลิ้มหลับแล้วได้ยินเสียงปืนรัวแบบปัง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 ประมาณ6 นัด แล้วก็ ลุกขึ้นมาก็เขาก็วิ่งหนีเข้าไปซอกนู้น แล้วคนที่เสียชีวิตนี่คือเขาฟุบอยู่ตรงนั้นแล้วก็เพื่อนเขาก็ช่วยออกมา
อาจจะเป็นไปได้ส่องมาจากทางช่องนี้
เขาดัง น่าจะ เพราะว่าไม่มีใครได้ยินน่าจะเดินเข้ามาเพราะมันเงียบมืดข้างนอกมืด
เดิน เข้ามาในซอย อ๋อแล้วเล่น
ใช่ วิ
คนที่โดนยิงหลบเข้าไปนู่น่
งเข้าไปตรงนู้นกันในบ้าน
อยู่น่าจะชี้กันยิงเข้านี่นะ
เห็นเขาชี้กันตรงนี้ตำรวจกับแฟนกับสามีเขาชี้กันอยู่ตรงนี้
คนร้ายมากี่คนอ่ะ
เห็นลูกชายบอกมาคนเดียว ก็เดินมา เดินมา
เอารถจอดข้างนอก
ใช่ เพราะลูกชายก็นั่งอยู่ในรั้วบ้านเพราะนี้เป็นรั้วบ้านเขานั่งอยู่ด้านในคนร้ายยิงจากข้างนอกหน้าบ้านมา ยิงผ่านแล้วยิงผ่านตะแกรง เข้ามา เพราะว่าลูกชายผมนั่งหันหลังอยู่แต่คนนี้ก็นั่งหันหน้าน่าจะครอบคนนี้เป็นเด็กอุเทนด้วยเป็นเพื่อนลูกเนี่ย
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการแก้แค้นกันเป็นอริเก่ากัน
ใช่ น่าจะเป็นทำนองนั้นก็น่าจะสืบเนื่องมาจากหลายหลายคดีแล้วมั้งที่ผมฟังข่าวมาก็เด็กอุเทนก็โดนทำนองนี้ทั้งนั้นเลย เพราะเด็กแต่ลูกผมนี่ก็เรียนได้แค่ 2-3 เดือนก็ออกนะ แล้วเขาไปทำงานทำอะไรต่ออะไรแต่เด็กคนนี้ยังเรียนอยู่ เด็กคนที่บาดเจ็บนะ ก็ยังเรียนอยู่ น่าจะ
ตอนแรกเขายิงเข้ามาก่อนโดนน้องคนหนึ่งทีนี้เขารู้ตัวแล้วก็เขาวิ่งกันแต่มอสเนี่ยวิ่งไปอีก นี่ไม่พ้นคือเขาก็เลยยิงกราด ค่ะ เขายิงกราด ประมาณ 5-6 นัด ค่ะ
มอสนี่โดนนัดหนึ่ง
ไม่ทราบกี่นัดค่ะแต่โดนข้างที่สำคัญเมื่อคุณหมอ ระบุใบแพทย์แล้วว่าโดนปอดเส้นเลือดใหญ่ ที่แม่ไปรับศพเขามานะคะ ที่สำคัญเขาก็เลยเสียชีวิต น้องคนนั้นเขาโดนแขน แค่บาดเจ็บเฉยๆ ข่าวกระจายข่าวให้แม่มั่งนะคะ เห็นใจแม่เถอะลูกแม่เป็นคนดีจริงๆค่ะแม่ไม่เคยนั่น แม่เขานอนกับแม่ทุกวันเท่าทุกวันเนี้ย นอนห้องเดียวกันกับแม่พ่อก็นอนด้วยกัน3 คนเพราะลูกสาวอยู่สิงคโปร์ ลูกสาวคนโตนะคะเขาแต่งงานที่สิงคโปร์เหลือแต่เขาคนเดียวทีนี้แม่ไม่มีใครแล้ว แม่ทำใจ ยากมากเลยถ้าลูกแม่เป็นคนที่เกเรแบบสำมะเลเทเมาไป ตีกับคนนู้นคนนี้ติดยงติดยาแม่ก็ไม่เครียดไม่ซีเรียสขนาดนี้นะคุณ นี่ลูกแม่อยู่กับแม่ทุกวันเขากลับจากมอเขาก็นอนพอดึกจริงอยู่เขานอนดึกแต่เขาดูพวกซีรีส์พวกอะไรต่ออะไรค่ะเขาอยู่แถวบ้าน
คนร้ายยังหลบหนีอยู่นะครับตอนนี้ตำรวจก็เรียกผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าพยานต่างๆเนี่ยมาสอบสวนอยู่แต่กล้องวงจรปิดในซอยบ้านของที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีด้วย
ไม่มีด้วย
ไม่มี นะครับหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับมักจะมีเหตุทำนองนี้บ่อย
ครับ
นะฮะอาจจะเป็นการล่าแต้มเล่นเกมอะไรกันหรือเปล่า นะฮะ
ล่าแต้ม
มีลักษณะเหมือนมายิงแล้วก็หนีเลยยิงแล้วก็หนีเลยแล้วก็จะเป็นเด็กนักเรียนอุเทน
กลุ่มนี้ใช่ไหมฮะ
นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตไว้
จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
นะฮะ ครับ
คล้ายๆกับตามเก็บ กลุ่มคนเป้าหมาย ที่อยู่ใน สถาบันแบบนี้
ครับ
วัยแบบนี้หรือเปล่านะฮะ นี้ทางตำรวจก็ต้องไปสืบดูนะครับ
เพราะว่า ใช่ ครับ
โอ้โห